สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวของท่านครับกับข่าว360มิติกับผมจิตจ่าในช่วง30วินาทีข่าวครับ ต่อไปนี้มีข่าวด่วนเข้ามาครับข่าวด่วนมาจากจังหวัดระนองระยองยะลาซึ่งที่นั่นมียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กซึ่งยักษ์เล็กไปขโมยกินข้าวของยักษ์ใหญ่ที่เขาชอบกินมากคือฟัดฝักหรือเรียกได้ว่าเช้าพาดผัดฟักเย็นพาดฟัดฝักเจ้าที่กลัวเหตุการณ์จะบานปลายก็เลยไปเรียกทหารบกถือปืนแบกปืนไปโบกตึกตึกก็เป็นตึกของอาเฮหลีอาหลีเฮียก็เป็นเจ้าของยายมอยขายหมียายมีขายหอยหมียายมอยแย่หอยยายมีหอยยายมีกัดหมียายมอยบอกได้คำเดียวว่าชาวสวนกล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำได้เชี่ยวไปหวีหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาทำให้เดือดร้อนไปทั่วจังหวัดระนองและรองและลาแบบโอ๊ย30วิใครจะไปอ่านทันวะคนบ้าเลยจะไปอ่านข่าวทันไม่เอาครับไปพบกับครอบครัวขำดีกว่า
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวขำที่จะทำให้ค่ำคืนนี้ของคุณได้ฮากันจนตากรอก
เส้นชัยอยู่ข้างหน้า
เชิญพบกับ4พิธีกรอารมณ์ดีโจ๊กโซคูดีเจเชาเชามิกบรมวุฒิและไก่มีสุข
พบกับพวกเราเช่นเคยนะครับกับรายการครอบครัวขำ ก่อนอื่นเลยขอชี้แจงครับว่าสัปดาห์ที่แล้วที่ไม่อยู่เนี่ยพอดีว่าติดภารกิจจริงๆ
โอ้ยออกแนวร้อน
แต่ตอนนี้ <laughs> ร้อนมากแต่ตอนนี้กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงครับต่อจากนี้เจอมิกตลอดครับ
ใครอ่ะ เขาเป็นใคร
ใครว่าพี่มิกไม่มาทำงานเนี่ยไม่ต้องมาสนใจผมเข้าใจพี่มิกประเทศชาติต้องสำคัญกว่า
มากมาก
พี่กลับไปรับใช้ประเทศเถอะ ไม่ต้องมาหรอกรายการนี้
ทำไมอ่ะ
3 คนพอ
ลองดูดีกว่า1 2 3สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการครอบครัวขำ
ครอบครัวขำของเรานะคะแล้วก็จะมีขำรับเชิญแล้วขำรับเชิญวันนี้นะคะ
พอแล้ว
น่ารัก
โอ้ร้อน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 
จริงๆแล้วไม่มีใครแทนมิกได้หรอกค่ะ แน่นอนนะคะแล้ววันนี้พี่ไก่มีขำรับเชิญน่ารักไม่แพ้น้องมิกเลยเหมือนที่พี่ไก่บอกไปเป็นพระเอก100 ล้านนะคะบุคลิกกวนๆหล่อสุดๆขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเต๋อฉันทวิชชนะเสวีค่ะ
ฉันก็ต้องมานั่งแคร์คุณ จะพูดเรื่องตรงๆก็ไม่ได้
อ๋อถ้างั้นก็แปลว่า ผมพูดอะไรกับคุณก็ได้แล้วคุณก็ไม่โกรธด้วย อีหนวด หูกลาง นมแบน ตัวหนาขาสั้นตูดใหญ่ศอกดำเข่าด้านหน้าบานอย่างกับลิงโกรธปะ
ไม่โกรธ
เออหนุกดีว่ะ น้อง มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบนะ แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
หมด
โอ้ยแขนละลูกกางเกงก็เท่ดูสิแล้วก็เต๋อรู้ไหมตั้งแต่เราเจอกันในกองแก๊งชนีกับพี่แอบแล้วเต๋อจากพี่มาเต๋อหล่อมากมีราศีแล้วแบบหน้าใสมากแล้วปั๊บ เนี่ยแบบอะไรของแกเล่า ATM Error นะเท่มากแล้วเล่นกวนน่ารักโอ้ยกวนมึนโฮอีกอะ
ใช่ครับก็พยายาม
มีเสน่ห์มาก อะไรของแกนี่
แค่หวังดี
อะไร
มันมาจากข้างในเลยนะเนี่ย ชอบเต๋อเหรอ
ไอ้จุ๊บจุ๊บ
ไป
นี่แหละพระเอก100 ล้าน
ใช่
ดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ย ไม่น่าจะถึง100 ล้านได้เลย
คุณเอาให้ถึง100 เซนก่อนครับ
พูดได้ดี เฮ้ยด่ากูนี่หว่า
ตอนนี้เต๋อมาทั้งทีนะเขามีละครเวทีเรื่องหนึ่ง
ลำซิ่งซิงเกอร์ครับ
ค่ายหนังอารมณ์ดี GTH ขอส่งท้ายปลายปี 55 ด้วยการเปิดซิงความฮากับละครเวทีสุดซิ่งลำซิ่งซิงเกอร์ยังได้นักแสดงนำชั้นแนวหน้าที่การันตีความฮา
แค่ซ้อมเนี่ยผมก็รู้เลยว่าละครเรื่องนี้มันต้องออกมาสนุกแน่นอน
เป็นแนวซึ่งคุณจะไม่เคยดู คุณอยากจะลุกขึ้นมาเต้นในหลายซีน
เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่รู้สึกว่าท้าทายมากยากมากแล้วก็รับรองว่าเต็มที่แน่นอนค่ะ
เตรียมตัวพบกับละครเวทีที่ขนความสนุกชุดใหญ่มาให้ฮากระจายแดนกระเจิง
ยังไม่ใช่แค่นี้ ละครเวทีเรื่องนี้นะก่อนหน้านี้ก่อน GTH เอามาทำรู้ไหมคะ นิเทศศาสตร์จุฬาเอาขึ้นไปทำเป็นละครเวทีแล้วโด่งดังมากในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีละครเวทีของนิสิตนักศึกษาแล้วสื่อมวลชนไปทำข่าว
จริงเหรอ
คือว่าเมื่อ 9 ปีที่แล้วครับเคยมีเรื่องนี้มาแล้วลำซิ่งซิงเกอร์ครับ
ดังมานานแล้วเราอะ
ไอ้นี่ก็ตามพยายาม
ก็ปีที่แล้วก็มีเรื่องลำซิ่งซิงเกอร์ครับตอนนั้นก็คือแบบเหมือนแบบนิสิตนักศึกษาทำกันเองทำกันสนุกสนุกสนุกอะครับแล้วก็มีเอาพี่คณะน้องคณะมาเล่นกันแล้วทีนี้ปรากฏว่าคนชอบครับคนชอบแล้วเขาก็เริ่มบอกต่อบอกต่อจนกลายเป็นกระแสว่าแบบทุกคนมาดูบัตรขายดีมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีสื่อมวลชนเข้ามาทำข่าวด้วย
แล้วคิดดูนะคะละครเวทีที่เป็นละครของเด็กนิเทศศาสตร์จุฬาเป็นนักศึกษาดังขนาดนั้นแล้ววันนี้ GTH กลับมาทำเป็นละครเวทีเอง มันจะแกลนขนาดไหนมีอะไรแตกต่างแล้วเพิ่มเติมเราไปบ้าง
จากเดิมเมื่อก่อนเราตอกฉากกันเองแบบง่อยๆหน่อยนึง เดี๋ยวนี้มันก็จะดีขึ้นครับเพราะว่าเราไปเล่นที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
โอ้
ซึ่งนี้เขามีระบบไฮดรอลิก
ใช่ครับ
สุดยอดผมเคยดูแล้วแม่นาควิ่งออกมาฟ้า ที่เมืองไทยรัชดาลัย
แม่นาคหรือฟอร์มูล่าวัน
แม่นาคครับผมแต่มาเร็วไปหน่อยนึงก็คือ production ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีระดับเขาเรียกว่าระดับสากลเลยล่ะสำหรับเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
เพราะฉะนั้นแบบผมว่าคุ้มแน่นอน
เพราะฉะนั้นเราฉกตัวพระเอก100 ล้านขนาดนี้โอ้โหคุณผู้ชมไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่าเวลาเขานี่ยากมากนะ
ใช่ฮะ
เวลาไม่มีเลยนะคะยิ่งตอนนี้ต้องซ้อมละครเวทีด้วยไหนๆมาเวทีนี้แล้วเราไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนบทบาทในคำรับเชิญจะเป็นอย่างไรติดตามชมค่ะ
นั่งเลยนั่งเลยแม่ ขยันก่อคดีกันนัก
ก่อคดีอะไรอะหมวด
ทะเลาะวิวาทครับท่านรอง ท่านรองครับท่านรองครับผมรู้นะครับว่าท่านพยายามจะทำเท่อยู่นะครับ แต่ผมดูเมื่อกี้มันเหมือนคนพิการมากครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ อย่างนี้เป็นไงครับ โอเคครับ
มันเหมือนมันยังไม่ค่อยเท่ขออีกทีได้ไหม
เอาแต่เท่
เท่หน้ามันยังไม่ได้
โอเคเดี๋ยวทำเท่เลยทำเท่เลยนะ
โอเค
นั่นครับพอใจแล้วนะพี่เต๋อ
พอใจแล้วครับ
นี่เขาซื้อรายการมาเพื่อให้คุณมาหมุนเก้าอี้เล่นกันเนี่ยเหรอฮะ
หมวดแล้วหมาขี้เลื้อนขึ้นโรงพักมาทำไมเนี่ย
ผมเนี่ยบางแก้ว ไม่ใช่ผมเนี่ยหมาป่า
หมาป่า
ไม่น่ากลัวเมื่อกี้หมาป่าถอดมาเป็นหมีแพนด้าเลยเนี่ย
อ่ะโอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเล่นสงกรานต์เหมือนดินสอพองเต็มหน้าเลย
หน้าผมซีดครับผมเป็นแวมไพร์
นี่แวมไพร์
ครับ
นี่หมาป่า หมาป่าแวมไพร์
ท่านรองครับผมไม่เห็นไอ้สองตัวเนี่ยมันทะเลาะวิวาทกันอยู่ที่ร้านข้าวต้มอ้นสงสัยมันคงจะแย่งขาไก่ซุปเปอร์ครับ
ไม่ใช่หรอกคุณไม่ได้แย่งขาไก่หรอกเนี่ยแวมไพร์เนี่ยหมาป่าแย่งผู้หญิงกันชัวร์ Twilight เนี่ยผมดูมาตลอด
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็น Tonight Show แล้วครับ
อันนั้นมันของพี่ต่อยไตรภพ หนัง Twilight
ตอนนี้ผมขอแจ้งความก่อนเลย
แจ้งความอะไร
ไอ้หมาป่านี่ทำร้ายผมครับผม
เขาทำร้ายคุณยังไง
นี่ผมทำอย่างนี้ครับนี่ เท่านั้นยังไม่พอมันก็ทำร้ายผมเหมือนกันครับ
คุณทำร้ายเขายังไงอ่ะ
ผมทำแบบนี้ครับ
สรุปว่าคุณทำร้ายเขาแบบนี้ ส่วนคุณทำร้ายเขาอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ แล้วคุณสองคนเจ็บไหม
ท่านรองครับ ไอ้คำถามเมื่อกี้น่าจะถามผมมากกว่านะครับ ผมมันเจ็บไหม
แล้วคุณไปเจ็บแทนเขาทำไมอ่ะ
อ้าวนั่นน่ะสิครับ
เดี๋ยวนะคุณทำร้ายเขาอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ทำร้ายเขาอย่างนี้เดี๋ยวนะ คุณไปเจ็บแทนเขาทำไม
นั่นน่ะสิครับผมเจ็บทำไม
ยังงงยังงงก็นี้ ตั้งสตินะสรุปคือคุณทำร้ายเขาแบบนี้ ส่วนคุณทำร้ายเขาอย่างนี้
นั่นไง
คุณไปเจ็บแทนเขาทำไม
กูเจ็บแทนทำไมอ่ะ
อีกรอบเลย
พอ เต๋อถ้าเต๋อตบพี่อีกทีพี่ว่าเต๋อถอดเสื้อต่อยกับพี่เลยดีกว่าไหม เอาไหม พี่ให้โอกาสเต๋อต่อยพี่ก่อนเลยครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้น
พาพี่ไปโรงพยาบาลด้วย ไอ้ทีแรกทีสองทีสามแล้วไม่เท่าไหร่ ไอ้ดอกสุดท้ายนี่สิ ขึ้นตา
โทษพี่งั้นเอางี้แล้วกันเข้าเรื่องเลยดีกว่าทะเลาะกันแย่งผู้หญิงใช่ไหม
ครับผม
ง่ายๆก็ให้ผู้หญิงตัดสินใจเลย ผมเข้าใจได้เพราะว่านางเอกทไวไลท์เนี่ยสวยมากเบลล่า
เบลล่าสวย
สวยมาก
สวยสู้พีคได้ไหมครับ
พีคสวยกว่าเยอะโอ้โห เอางี้ไปตามเบลล่ามาเลือกเลยเรื่องนี้จบๆไม่ต้องทะเลาะกัน
ให้เขาเป็นคนเลือก
เบลล่า มาแล้วค่ะ
นี่เหรอชื่อเบลล่าโอ้โหหุ่นเธอน่าจะชื่อช้างป่ามากกว่านะเนี่ยนะ นี่แหละครับเบลล่าที่ท่านรองบอกว่าสวยนักสวยหนา
ผมก็ช็อกอยู่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวนะ เบลล่า สงสัยผมดูผิดม้วนแน่เลย มันทำไมหุ่นพังขนาดเนี้ย โอ้ยเละไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ทราบว่าหนูกินควายมาแล้วไม่ย่อยหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าพวกแกสองคนที่ทะเลาะกันอะเพราะแย่งไม่หนูคนนี้
น่ารักมากเลย
เอางี้ง่ายๆเลยเบลล่าเรื่องให้จบๆสักที เลือกกันสักคนหนึ่งอะจะเอาใครจะอยู่กับใคร
เบลล่าเลือกได้เหรอค่ะ เบลล่า เลือกคุณค่ะ
เอา
อย่างนี้ได้ยังไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมมีทางออกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมแก้ไขเลือกผมใช่ไหม
ค่ะ
ดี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 ยิงทิ้ง
ให้ล้มล้มล้ม
อย่าล้มมาทางนี้หลักพี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เฮ้ยลำพายช่วยหน่อยดิสงเคราะห์นิดนึงลำพายไป
เรียบร้อย
ขอยืมปืนแป๊บนึงครับ
เอามายิงกันคนละนัดยิงคนละนัดมวนมานี่เขาด้วย
โอ้ย กูตายตั้งแต่นัดแรกแล้ว